ตอนนี้เขาจะมาแจกก่อนการเลือกตั้งผมบอกกันค่อยดูว่าประเทศไหนเราจะรู้ทันทีก็ต้องทําก่อนการเลือกตั้งนะครับถึงแม้ว่าหมอใหญ่จะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ชอมก็บอกก็จะแจกนะครับซึ่งก็ชัดเจนนะชอมใช้วัคซีนในการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับสถานการณ์ของโลกตอนนี้ต้องยอมรับนะครับความขัดแยง้งกําลังเกิดขึ้นการขัดแย้งเกิดขึ้นก็มีอยู่ในยุทธการของสหรัฐอเมริกาในการจัดนิยมนะครับอเมริกันเฟิร์สนะครับ ป้องแอมโมเรกันเฟิรแล้วก็สงครามไวรัสสงครามอาวุธแล้วก็สงครามทางการค้า3ประการที่สหรัฐเดินอยู่ขณะดนี้นะครับเพื่อหวังผลในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมกานั่นหมายความว่าช่วงนี้โอกาสที่จะเกิดโควิด -19 ระบาดอยู่มีความเป็นไปได้สูงนะครับผมนึงบอกเรียนว่าโควิด -19 จะจบด้วยนะหลังหลังมีวัคซีน สวัสดีครับมาพบก,กับผมเสื้อักจิมขีวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง y o YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศซัดกันเลยนะครับก็ปรากฏว่ชวาช่วมสอกลับลำฮะไม่พร้อมจะอนุมัติให้มีการดีนหุ้นสวออ่วน Oracle นะครับกับ Tik t o k อ้างกังวลความมั่นคง รประธานาธิบดีโดนัทชัมแห่งสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่ายังไม่พร้อมนะครับเห็นชอบข้อตกลงที่ทางบริษัทหนึ่งของอเมริกาจะเข้าไปหุ้นส่วนกับไบเดนบริษัทจีนที่เป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน TikTok ซึ่งจะเปิดทางให้แอปพลิเคชันนี้นะครับให้บริการผู้ใช้ในสหรัฐต่อไปทรัมป์นะครับอ้างว่าเออร์ราเออร์รลนะ ใกล้มากนะครับที่จะบรรลุข้อตกลงการเป็นผู้มอบเทคโนโลยีที่ไว้วางใจแก่แอปพลิเคชัน Tik t o k เงื่อนไขที่เป็นไปตามความต้องการของวอชิงตันเพื่อปัดเป่าความกังวลเรื่อง t i k t o k ด้านภัยความมั่นคงสุดท้ายเขาก็ไม่ให้นะคเขาก็พยายามบีบทำใหม่ทำทำแบบนี้กิจกันสงครามทางการค้าระหว่างนี้เพราะภาคบลรกันเสนอแนะว่าให้ยอมทำแบบนี้จะได้คะแนนนิยมดีนะครับ ขึ้นก่อนการได้ตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งจากคะแนนนิยมของชอว์มตกต่ำลงก็เริ่มดีขึ้นหลังจากเล่นงานจีนเป็นหลักนะครับในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคา้ํามันพุ่งทองคำปิดบวกหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมสสารนะครับเฟดส่งสัญญาณคงอัตราดอกเบี้ยต่ำไปเวลานานนะครับอัตราการขยับขึ้นเป็นวันที่2ติดต่อกันหลังพบปิดกลางปิดตัวเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกาลดลงเกินคาดส่วนวอล์สติทปิดผสมประสาน ทองคำปรับขึ้นนะครับธนาคารอเมริกาหรือเฟดส่งสัญญาณคงอัตราดอกเบี้ยนะครับอันดับต่ำเ,เป็นเวลานานนะนี่คือสภาวะเศรษฐกิจในระหว่างนี้ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการกล่าวหาจีนนะคับหน้าไหว้หลังหลอกรังแกอาเซียนโวยอเมริกาไม่เคยบีบเลือกข้าง <c oughs> นะครับเจ้าที่จะสับสูงรายหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับ เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ได้กล่าวหาจีนดังควานและก็หน้าไหว้หลังหลอกในการเจรจาต่อรองกับบรรดาประเทศอาเซียนนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผิดกับบอชิงตันไม่เคยบีบบังคับขู่เข็นให้บุ้ยภาคแข่งนี้เลือกข้างระหว่าง2มหาอำนาจของโลกนะครับเดวิดสตีเวลผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาอ้างเอเชียตะวันออกและก็แปซิฟิก เน้นย้ำถึงความตั้งใจของอเมริการที่จะแสดงตัวในภูยภาคและป้องกันการท้าทายทางการทหารที่ไม่เป็นที่ต้อนรับไร้ประโยชน์ในนั้นก็รวมไปถึงพื้นที่พิพาททางทะเลจีนใต้ด้วยฮะซึ่งก่อนหน้านี้ไม io, ้ัปมเปโอรัมนตีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้อาเซียนยืนข้างฝ่ายของตอนเองซึ่งคราวนี้ให้ผู้ช่วยมาพูดก็เปลี่ยนท่าทีเป็นคนละอย่างเลยนะครับิกลินไปมา ในขณะที่บาเรบาบเบโดสนะครับจอโปรดกวีนอลิาเบธที่2พ้นตำแหน่งประมุขเปลี่ยนเป็นระบ,บอบสาธารณรัฐนะครับเบดดโดสนะครับซึ่งเป็นประเทศเกาะในทะเลแคริบเบียนเตรียมปลดสมเด็จพระชินีอลิาเบธที่2แห่งอังกฤษออกจากตำแหน่งประมุขและเปลี่ยนสู่ระบอบ สาธารณรัฐในเดือนพฤศจิกาย,ยนในปีหน้านะครับอดีตก็อาณานิคมแห่งนี้ได้รับเอกราชจากอังกฤษในปี1966ปัจจุบันมีประชากรราว3แสนคนและยังคงมีความสัมพันธ์ในรูปแบบการทางการกับราชวงศ์อังกฤษเช่นเดียวกับประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของ <c oughs> จกักรวรรดิอังกฤษมาก่อนนะครับเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องมีการทิ้ง อดีตความเป็นอาณานิคมไว้เบื้องหลังนะครับซานดราเมซันนะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ประจำบาเบโดสนะครับกล่าวสุรพจน์ในนามนายกรัฐมนตรีมีอามอรสลีซึ่งชนะศึสืกต,ตั้งด้วยคะแนนเสียงถล่มทลายเมื่อปี2018ชาวบาเบโดสต้องมีมีประมุขที่เป็นชาวบาเบโดสนี่คือการประกาศความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่เราสามารถทำได้ดังนั้นบาเบโดสจึงเตรียมที่จะก้าวไปสู่การมีอธิปไตยอย่างสมบูรณ์นะครับและเปลี่ยนระบบเป็นสาธารณรัฐในโอกาสเฉลิมฉลอง50ปีที่จะ55ปีที่รับโอกาสจากอังกฤษนะครับพิธีเฉลิมฉลองก็จะมีวันที่30พฤศจิกาย,ยนปี2021นะครับข้อเสนอที่ยังคงไปที่ตกเทียงในสังคมเบ อาบาเบโดสยังคงถูกจิบยกขึ้นมา <c oughs> พิารณาหลายครั้งตลอดช่วงหลายสิบป,ปีที่ผ่านมาพระราชวังเบคกิงแฮมก็แถลงว่าเรื่องนี้เป็นกิจกรรมภายในของชาวบาเบโดสนะครับขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของกอรีกก็ยืนยันในทนวงเดียวกันว่าเป็นสิทธิ์ของชาวบาเบโดสที่จะทําการตัดสินใจกันเองทางนี้สมเด็จพระราชินที่เจ็ที่2ทรงเป็นประมุขแห่งสหราชอาณาจากักรและอดีตนะครับ รัฐอาณานิคมอังกฤษอีก15ประเทศโดยมีข่าหลวงต่างพระองค์เป็นผู้สำเร็จราชการซึ่งประเทศเหล่านี้ได้แก่เมดิกานะครับและบาดูบาบาบูดานะครับออสเตรเลียบาฮามัสนะครับบาเบโดสนะครับเบลิสแคนาดาเกลนาดานะครับจาเมกานะครับนิวซีแลนด์ปาปัวนิกินีนะครับ เซนต์คิตและเนวิสเซนต์ลูเซียเซนต์วิตเซนแล้วก็เกรนาดินนะครับแล้วก็หมู่เกาะโซลมอนและก็ตูวาลู u, นะซึ่งก็อังกฤษใช้หลักการล่านิคมในอนดีตรคราวนี้ก็พอประกาศให้เป็นเอการาชเขาก็จะประกาศเอการาชเปลี่ยนแปลงการปกครองของเขาเองในขณะที่ทีมสืบสวนของ UN <c oughs> ทชี้ผู้นำเวเนซุเอลาอาจจะมีความผิด ฐานก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติทีมสืบสวน u n เชี้ประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรแห่งเวเนซุเอล,ลานะครับรับดดีอาวุโสกระทำการที่อาจเป็นการเข้าขายอาชญากรรมต่อมวลมนุษย์ขณะที่รัฐบาลกาลากัสโต้แยง้งนะครับทันควันรายงานดังกล่าวต่อข้อมูลที่ผิดพลาดทั้งสิน้น ผู้สืบสวนได้มอบหมายทำการสอบสวนพฤติกรรมร่วงละเมิดนะครับของรัฐบาลเวเนซุเอลาพบาหลักฐานบ่งชี้ว่าตัวแสดงที่เป็นรัฐร,รวมถึงมาดูโรอยู่เบื้องหลังการกอร่ออาชกรรมร้ายแรงอย่างการวิสามัญฆาตรกรรมและการทรมานอย่างเป็นระบบนะครับฮอกเอกเรียสานะครับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของเวเนซุเอลาทวิตตอบโต้รายงานของ UN นะครับ เป็นแค่เอกสารที่ร่างขึ้นโดยบุคคลซึ่งอยู่ห่างไกลและปราศจากความถูกต้องแม่นยำในเชิงระเบียบวิธีทั้งนี้ถูกควบคุมโดยรัฐบาลซึ่งเป็นริ้วร้อของวอชิงตันนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่นิโคลัสมาดูโรประกาศเป็นศัตรูกับประธานาธิบด,ดีดูรันชวั์มนะครับแล้วก็มายืนข้างรัสเซยียอย่างเต็มรูปแบบนะครับที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาบีบให้เวเนซุเอลาต้องประกาศให้มีการเลือกตั้ง นะครับพอเขาเลือกตั้งเสร็จสหรัฐอเมริกาก็ไม่ยอมรับนะครับผลการเลือกตั้งแล้วก็ไปตั้งฮวนกวยโดนะครับซึ่งเป็นฝ่ายค้านขึ้นมาเป็นรักษาการประธานาธิบดีแทนแต่ยังไรก็ตามนะฮะทหารไม่เอาด้วยทำให้นิโคลัสมาดูโรยังคงปกครองประเทศนี้อยู่ล่าสุดก็มีการจับกลุ่มทหารของสหรัฐอเมริกาส่วนหนึ่งที่เข้าไปรอบสังหารนะครับนิโคลัสมาดูโรแล้วก็มีการยิงหอของสหรัฐอเมริกาตก นะครับซึ่งสหรัฐก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่ก่อนหน้านี้หลังจากนี้นะเมื่อเมื่อวานนี้สหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะช่ว์ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวยอมรับนะครับว่าจะมีการเตรียมการสังหารบาซาอัสซัดนะครับประธานาธิบดีของสีเหลียจริงซึ่งสหรัฐอเมริกาจะใช้วิธีนี้นะครับในการที่จะเอาชนะให้ได้โดยเฉพาะชวมว์ทำวิธีแปลกๆขึ้นมาในขณะที่จีน ประท้วงแล้วก็ขู่ตอบโต้นะครับหลังสหรัฐอเมริกาส่งเจ้าที่ระดับสูงเยือนไต้หวันอีกรอบหนึ่งนะครับกระทรวงการต่างประเทศของจีนยืนยื่นประท้วงสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการพร้อมขู่จะมีมาตรการตอบโต้วอร์ชิงตันส่งคีทแคชนะครับประหลัดกระทรวงการต่างประเทศฝ่ฝายกิจการเศรษฐกิจกามาเยือนไต้หวันนะครับหวังหวนปินโกกระทรวงการต่างประเทศได้สัมภาษณ์ ที่กรุงปักกิ่งวัตถบาลได้ยื่นหนังสือแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงไปยังสหรัฐอเมริกาและใช้มาตรการตอบโทษที่จําเป็นแต่ตามแต่สถานการณ์แค่จะเดินทางมาที่กรุงไทเปนในช่วงเย็นนะครับถือว่าเป็นเจ้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาที่มาเยือนไต้หวันในรอบ40ปีซึ่งถือว่าเป็นสัญญ,ญาณบ่งชี้ว่าสหรัฐอเมริกาพร้อมจะเดินหน้าท้าทายต่อต้านความพยายามของจีน ที่จะโดดเดี่ยวไต้หวันก็นะคือเป็นหลักการแบ่งแยกและปกครองนะครับจีนก็เลยไม่พอใจนะครอย่างที่ผมเรียนนะครับดีพับดวลกันซึ่งตอนนี้ใกล้มีการเลือกตั้งประธานดีเนี่ยเขาก็สับดุว่าต้องยุยยูจีนเล่นงานจีนใช้หลักชาตินิยมเป็นสําคัญในขณะที่ทรัมป์หรือโจไบดเดนชนะ นโยบายต่อจีนของสหรัฐอเมริกาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนี่มีการประเมินของสื่อมวลชนแม้การชนะของโจไบเดนแล้วก็พวกนะครับที่ปรึกษาที่มาจากยุคบารักโอบามาไม่น่าจะมีการกดปุ่มรีเซ็ตเพื่อหวนกลับไปใช้นโยบายการนับมือปักกิ่งแบบที่เคยใช้อยู่มาก่อนในสะมัยทรัมป์ตรงกันข้ามเวลานี้อารมณ์ความรู้สึกของผู้คนในสหรัฐอเมริกากำลังมีการไว้วางใจจีนน้อยมากนะทีมรงหาเสียงของ Democrat, ดีพับรกนต่างรู้สึกถึงความเป็นจริงใหม่อันตึงเครียดนี้นะฮะก็ทั้ง2ฝ่ายทั้งโจไบเดนและก็ทรัมป์เนี่ยยังไงก็ต้องเล่นงานจีนเป็นสําคัญระหลักชาตินิยมเนี่ยพะยายที่จะกดตันจีนไม่ให้จีนมาเป็นมหาอำนาจนะควบคุม UN ได้หรือควบคุมโลกได้ในขณะที่พบคนงานป่วยโควิด -19 ต้องปิดโรงงานในโซเชียลนะครับ ขอภายในโซลนะครับยอดติดเชื้อโควิด -19 ไต้หวันพุ่งอย่างต่อเนื่องนะครับเกียร์มอเตอร์นะครับการผลิตในโรงงานใกล้กรุงโซลนะครับปรากฏว่าพบคนงานทั้งหมด8คนมีการตรวจโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ออกมาเป็นบวกในขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันทั่วเกาหลีใต้ในวันพฤหัสเพิ่มขึ้นกว่า150คนสูงสุดในรอบ1สัปดาห์ก็คงเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับว่าโควิด1 9ยังคงระบาดหนักนะฮะไม่หยุดตอนนี้ทะลุ30ล้านคนเข้าไปแล้วอย่างที่ผมเคยเรียนไว้นะครับตอนนั้น1.5ล้านผมบอกเฟส2เฟส3หนักโดยเฉพาะเฟส3หลัง12สิงหานะครับพุทธศักราช2563จะหนักถึงหนักมากตอนนี้ก็30ล้านแล้วจาก1.5ล้านขึ้นเป็น30ล้านคงเป็นคำตอบนะครับว่าสิ่งที่ผมเคยเรียนไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงนั้น รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของโลกนั้น <c oughs> กําลังเกิดขึ้นทั้งจริงหรือไม่นะครับในขณะที่สายการบินแห่ปิดไฟลาชมวิวนะครับหารายได้สู้โควิดนะครับหลายสายการบินในเอเชียรเริ่มนําเสนอเที่ยวบินนะชมทิวทัศน์ที่ใช้สนามบินเดียวกับการขึ้นลงนะครับหวังเจาะกลุ่มลูกค้าที่หยหาบรรยากาศการเดินทางบนท้องฟ้านะครับ และผ่อนกลายแบบไม่ต้องเดินทางไปไหนยัางคงแพร่ระบาดอย่างหนักข้อมูลจากสมาคมสายการบินเอเชียแปซิฟิกระบุว่ามาตรการคุมปรมแดนเข้มงวดนะครับของแต่ละประเทศนำมาใช้เพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ส่งผลให้การเดินทางข้ามประเทศในภูมิภาคนี้ลดลงร้อยละ97.5นะก็ใช้วิธีการก็ไม่ขึ้นเครื่องบินเที่ยวว่ายงาย ในขณะที่องค์การอนามัยโลกนะครับได้มีการประกาศเตือนว่าราติ i นอเมริกานะครับดวนเปิดนะครับเศรษฐกิจเร็วเกินไปเสี่ยงกระพือวิกฤตโควิด -19 สาหัสยิ่งขึ้นนะครับล tin นอเมริกานะครับเริ่มกลับสู่สังคมและวิถี <c oughs> ตามปกติทั้งนี้อยู่ในช่วงเวลาที่โรคระบาดใหญ่ยังจำเป็นต้องเข้าแทรกแสงนะครับควบคุมขนาดใหญ่นะครับตามคำเตือนของ คาริซาเอสเรียนนะครับผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกหรือหูประจำภูมิภาคนะครับตอนนี้ก็จะมีหลายประเทศกำลังจะเปิดสภาวะเศรษฐกิจซึ่งเปิดเมื่อไหร่ก็ตอนนี้กำลังลำบากนะครับเฉพาะกลุ่มราตินอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะฮะจีนในเอเชียปรากฏว่าอินเดียก็เปิดเปิดเสร็จก็ติดนะอันดับ2ของโลกแล้วนะฮะแต่ปริมาณนี่มากมากที่มากเร็วขึ้นกว่าเดิมอาไว้ยไงยแต่ยอดสะสมเนี่ยสหรัฐมากกว่า แต่อินเดียนี่วิ่งปุ๊ดปุ๊ป๊ขึ้นมาเลยในขณะที่ชอว์มก็เถียงหมอใหญ่ฮะเดินหน้าแจกวัคซีนในโควิด1 i เร็วที่สุดในเดือนกันตุลาคมนี้ประธานาธิบดีโดนทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาบอกว่าอเมริกันจะเริ่มแจกจ่ายนะครับวัคซีนโควิด1 i ได้เร็วที่สุดในเดือนตุลาคมนี้ <c oughs> นะครับสวนทางกับมุมมองของบรรดาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับของเขาเองที่โจไบ,บเดนคู่แข่งในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับ เรียกร้องชั่วทำตามคำแนะนำของบรรดานักวิทยาศาสตร์อย่าเร่งเปิดตัววัคซีนเร็วจนเกินไปนะครับชับอกว่าสหรัฐมีซัพพลายทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับวัคซีนนะครับและเจ้าที่สาธารณสุขอาจจะแจกจ่ายวัคซีนได้อย่างน้อย100ล้านโดสในช่วงสิ้นปีนี้ <c oughs> ทั้งนี้ขอบอกว่า <c oughs> วัคซีนจะเริ่มแจกจ่ายในเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกาย,ยนและ แม้อาจจะล่าช้ากว่านั้นแต่ก็คงไม่มากนะักนะครับก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมงฮะโรเบิร์ตเรดฟิล์นะผู้มุ่งในการควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกาหรืออ่ CDC บอกว่าวัคซีนโควิด -19 พร้อมแจกจ่ายอย่างกว้างขวางนะครับแต่ต้องรอจนถึงกลางปีหน้าหรือนานกว่านั้นเล็กน้อยนะครับเรดฟิล์แสดงความคิดเห็นดังกล่าวระหว่างเข้าไปให้ปากคำแก่กรรมธิการ วุฒิสภาสหรัฐอเมริกาพร้อมคาดการณ์ว่าคนทั่วไปจะสามารถเข้าถึงวัคซีนโควิด -19 ได้ในช่วงไตรามาสที่2หรือไตรามาสที่3นะครับของปี2021ทางด้านโจไบ,บเดนนะตัวแทนของอดโมแครตลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาของทรัมป์ที่บอกว่าเขาแพร่กระจายความกลัวเกี่ยวกับความปลอดภัยเรื่องโควิด -19 พร้อมเรียกร้องทรัมป์ขอให้ฟังคำแนะนำของบรรดานักวิทยาศาสตร์อย่าเร่งแจกจ่ายวัคซีนเร็วจนเกินไป การเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังจากทรัมป์กล่าวหาว่าโจไบเดนและทีมหาเสียงกระพือความกังวลในหมู่ประชาชนอเมริกันเกี่ยวกับประสิทธิภาพของโควิด -19 พร้อมระบุว่าไบเดนควรสนับสนุนทฤษฎีต่อต้านวัคซีนต่างๆนานาได้แล้วนะอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เบรนเวสตรัมสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรสหรัฐจากริบับริกน ฝ่ายสนับสนุนช้อมปฏิเสธความกังวลดังกล่าวโดยบอกกับผู้สื่อข่าวว่า,าสำนังกงานอาหารและยาสหรัฐอเมริกาจะเป็นผู้ประกันว่าวัคซีนใหม่มีความปลอดภัยนี่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทําไมช้อมทำแบบนี้ช้อมทำแบบนี้เพราะว่ากําลังมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับสสิ่งที่ช้อมใช้ในการหาเสียงคือ 1. เงินที่ใช้ในการแจกจ่ายนะครับ ประชาชนอ้างว่าติดโควิด -19 เนี่ยก็จนถึงปัจจุบันนี้ก็เดือนละ400้ล้านาเดือนละ4 0 0ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับ <c oughs> ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งที่สําคัญก็คือวัคซีนอย่างที่ผมเคยเรียนอธิบายหุ้นส่วนไว้ว่าปัจจุบันนี้มันเรียกว่าสงครามไวรัสโดยมีหลักที่ชื่อว่าหลักชาติิยมโดยมีมวัฒกรรมที่ชื่อว่า American First หรืออเมริกันต้องมาก่อนนะสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและก็สงครามอาวุธ ตอนนี้เขาจะมาแจกก่อนการเลือกตั้งผมบอกกันค่อยดูว่าประเทศไหนเราจะรู้ทันทีก็ต้องทําก่อนการเลือกตั้งนะครับถึงแม้ว่าหมอใหญ่จะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ชอมก็บอกก็จะแจกนะครับซึ่งก็ชัดเจนนะฮะชอมใช้วัคซีนในการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดี <c oughs> นะครับสถานการณ์ของโลกตอนนี้ต้องยอมรับนะครับความขัดแยง้งกําลังเกิดขึ้นการขัดแย้งเกิดขึ้นก็มีอยู่ในยุทธการของสหรัฐอเมริกานะครจัดนิยมนะครับอเมริกันเฟิร์สนะครับ ป้องาอมริกันเฟิร์สแล้วก็สงครามไวรัสสงครามอาวุธแล้วก็สงครามทางการค้า3ประการที่สหรัฐเดินอยู่ขณะนี้นะครับเพื่อหวังผลในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมกานั่นหมายความว่าช่วงนี้โอกาสที่จะเกิดโควิด -19 ระบาดอยู่มีความเป็นไปได้สูงนะครับผมนึ่งบอกเรียนว่าโควิด -19 จะจบู่นะหลังหลังมีวัคซีนเนี่ยหลังจะมีวัคซีนเมื่อไหร่ผมก็บอกนะหลังวันที่3พฤศจิกาตอนนี้ก็ชัดนะเขาจะมาก่อนนะวัคซีนจะมา3พฤศจิกาก็มาถึงประเทศไทย หรือประเทศไทยผลิตได้เองก็อย่างช้าก็ออกไม่น่ากลางังถึงกลางปี2564ทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามลําดับรวมถึงสภาวะเศรษฐกิจะประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะครับที่แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ดีนะครับดีที่สุดและในสถานการณ์ปัจจุบันเพราะเราไม่ติดโควิด19แต่ปัญหาของเราตอนนี้เราเจอม็อบไงโควิดมันเลยแก้ไม่ได้นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์เกียรติวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ กว้างกว่าพื้นป่ากว้างไกลบรรพาบุรุษรวมทงรวมไทยลออล้อ,ลอรมรวมใจเป็นไทยเดียวกันเลือดไทยไหลปล่าไหลรวมท่วมดินสูญสิ้นชีวิต ปกปักปรักษาผู้ยาตายายเอาเลือดแลกมาสร้างบ้านแปลงป่าทำมาหากินแผ่นดินนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกันแผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์ แผ่นดินฉันมีไม่เหมือนใครมีบ้านเป็นที่สุกกายมีสายเป็นที่ซบอิงมีป่าเป็นที่พักพิงให้ช้างให้ลิงอาศัยมีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้าในนามีข้าวกองใหญ่ ในน้ำมีปลามากมายในกายมีใจเดียวกันแผ่นดินจะลูกเป็นไฟรู้ไหม้หากไทยยังไม่รักกันแบ่งเราแบ่งเขายือแยงแข่งคันสักวันก็คงไม่เลือท่งไทยอับอายบัรนผาบุรุษปางไม้หากไทย่าใจด้วยกัน ถ้าตายไปแล้วจะตอบคำถามปู่ย่าตายายยังไงแผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทยแผ่นดินไหนที่ไกลว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด แผ่นดินนี้ผู้คนรักกันแผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรคแผ่นดินฉันนี้ไม่เหมือนใครมีบ้านเป็นที่สุกกายมีสายเป็นที่ซบอิงมีบ้าเป็นที่พักพิงให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปืือนยิ้มทั่วหน้าในน้ำมีข้าวกองใหญ่ในน้ำมีปลามากมายในกายมีใจเดียวกันแผ่นดินจะลูกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกันแบ่งเราแบ่งเขายือยังแข่งขัน สักวันก็คงไม่เหลือททงไทยอับอายบันพระผู้รุดฟางไม้หากไทยฆ่าไทยด้วยกันถ้าตายไปแล้วจะตอบคำถามผู้ย่าตายายยังไงถึงต้องใส่รองเท้ากันคนละสีแต่แผ่นดินนี้ต้องเดินก้าวไปหากคนไทยรวมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน